คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับแอดก็ลืมกลับหัวให้นะครับแปดหกเป็นแปดเก้านะครับรีบเกินไปนะครับก็เลยไม่ได้กลับให้หกกับเก้าตัวเดียวกัน นะครับ ก็สำหรับงวดข้อสอบวันจันทร์นะครับก็ข้อสอบออกสี่หลักเหมือนเดิมนะครับให้ระวังด้วยนะครับข้อสอบออกสี่หลักค่อนข้างจะโหดนะครับ ข้อสอบสิบหลักเอามาออกสี่หลักนะครับวันจันทร์แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี ไม่รักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่หกนะพี่น้องหรือว่าครั้งที่ห้าก็ได้นะครับเพราะว่าครั้งแรกนะครับ วันชาติลาวนะครับข้อสอบไม่ออกหยุดนะครับ ถ้าออกเป็นครั้งก็ประมาณห้าครั้งเนาะนะครับถ้าไม่ ถ้าไม่หยุดก็ประมาณหกครั้งนะครับข้อสอบออกที่เก้าหก เก้าสี่ เก้าแปดนะครับพี่พี่น้องบางท่านเอาเก้าหกนะครับเป็นข้อสอบล่างบางท่านก็เอาหกเก้าบางท่านก็เอาเก้าสี่นะครับสำหรับสี่แปดเก้าบนด้วยกันงวดนี้นะครับแอดลืมกลับหัวให้นะครับแอดได้แปด นะครับมาแปดหกรีบเกินไปนะครับลืมกลับหัวเป็นแปดเก้านะครับไม่งั้นก็จะได้เฮอยู่นะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ เอ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทอง นะครับแอดก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณในวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับข้อสอบออกวันศุกร์นะครับมาอยู่นะครับเลขแปดนะครับแปดกับหกแอดลืมกลับหัวให้นะพี่น้อง ถ้ากลับขึ้นก็จะได้อยู่นะครับหกเก้ามันรีบเกินนะครับตัวเด่นเรามีแปดอยู่นะครับตัวรองนะครับพระรองเราคือแปดนะครับ สำหรับพระเอกก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งไม่มานะครับมาแปดนะครับที่น้องมาพระรองนะครับรองให้อยู่แต่แรกคิมลืมกลับหัวให้ นะครับเลขออกสี่หลักมันจะโหดนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับวันจันทร์ข้อสอบตรงกับข้อสอบไทย นะครับแล้วก็ระวังลอกการบ้านไทยด้วยล่ะนะครับ ลาวพัฒนาออกตรงกับไทยนะครับก็ไทยออกก่อนสี่โมงเย็นนะครับข้อสอบลาวพัฒนาก็จะออกประมาณ สองทุ่มครึ่งเนาะประมาณนี้ โอเคนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะคัดสูตรของมังกรทองลงไปนะครับพี่น้องจะใช้สูตรมังกรทองห้าตัวนะครับสูตรจากทองช่องรวมเป็นหนึ่งตัวนะครับก็รวมกันเป็นหกตัวก็จะมีเลขศูนย์ เลขหกนะครับเลขเก้าหัวตารางนะครับเลขสี่ เลขแปดแล้วก็เลขเจ็ด ศูนย์หกเก้านะครับแปดสี่เจ็ดนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูปชอบค่อยตามนะครับเน้นนะครับพี่น้อง เน้นรูดอยู่ที่เก้า นะครับ วันจันทร์ส่วนมากเก้าไม่ค่อยขาดนะครับสายวิ่งสายรูดรูดเก้านะครับเพื่อความชัวร์สำหรับเก้าเอสจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่สามคู่ เน้นรูดเลยนะครับก็จะมีสูตรเก้า เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะครับประมาณนี้ นะครับถ้ากลัวพลาดก็เป็นศูนย์ เก้า เก้า ห้าคัดออกไปเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สี่ นะครับเก้า แปดก็ได้นะครับสำหรับใครที่กลัวพลาดลากไปอยู่นะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวสำหรับพี่สีพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบเก้ามามันชอบกับหัวนะครับจะลองให้ นะครับจะไม่ได้กลับยากนะครับก็คือศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก เก้า เก้า หกนะครับหก แปด แปด หก นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรอง อย่าลืมชุดรองนะครับส่วนมากช่วงนี้ชุดรองเราจะเข้านะครับสำหรับวิซีพี่น้องไม่ชื่นชอบหกกับเก้าตัวสุดท้ายจะลองให้ก็คือแปด นะครับก็จะมีศูนย์ แปด แปดสี่ แล้วก็แปดเก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับตัวเด่นนะครับพี่น้องนะครับสำหรับในบ้านเอสจะเจาะให้ประมาณห้าคู่นะครับคัดสองตัวเด่นออกไปให้ให้ห้าคู่ นะครับ ตัวเด่นก็ระวังเก้าห้านะครับเก้าเจ็ดนะครับเก้าหกนะครับเก้าแปด แปดสี่แล้วก็แปดเก้านะครับพี่น้องนะครับสำหรับตัวเด่นบางท่านก็ว่าแม็ดเอสคิมทำไมเม็ดเดียวตั้งหกคู่นะครับเก้าคู่นะเม็ดเดียวเน้นๆฟังไม่ผิดนะครับก็คือ เก้าตัวเดียวเลยนะครับพี่น้อง ตัวเดียวแค่เล่เลยนะครับใครที่ชอบวัดใจ นะครับไปเก้าห้า เก้าศูนย์ก็ไม่ต้องไปเอาเอาเก้าตัวเดียวนะครับจะไปต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่ตัวเดียวเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้จับคู่ในตารางนี้เลยนะครับก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับสูตรเจาะสี่ตัวคัดได้นะครับจะใช้เลขผสมเลขเบิ้ลด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับเลขผสมแปดสี่เก้าเจ็ด นะครับเจ็ดสี่ หกเจ็ดนะครับผมสี่มันน้องเลขในตารางสำหรับหกตัวก็จะเป็นเก้า เจ็ด สี่ แปด หก เก้านะครับสำหรับหกตัวสำหรับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรนะครับเก้า เก้า หก หกแล้วก็แปด แปดนะครับกันสามคู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตร จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบนะครับผมลองเลขวิ่งนะครับแบบจะวิ่งล่างอย่างเดียวไปเลยนะครับหรือว่าชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอดีก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิตรรักโชคดีทั้งข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับข้อสอบลาวพัฒนานะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ